เคยสงสัยไหมว่า แมวสีไหนเลี้ยงแล้วเฮงที่สุด คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ความเชื่ออย่างเดียว แต่มันเกี่ยวกับทั้งวัฒนธรรมบวกวิทยาศาสตร์เลยค่ะ ในญี่ปุ่น แมวลายมานิกิเนโกะถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์เรียกเงินเรียกทองตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด หลายร้านค้าถึงขั้นเชื่อว่า ถ้ามีไว้เท่ากับลูกค้าไม่ขาด ต่างประเทศก็มีมุมมองต่างกัน เช่นในอังกฤษ แมวดำเท่ากับสัญลักษณ์โชคดีในนิทานพื้นบ้าน ตรงข้ามกับความเชื่อบางประเทศที่มองเป็นลางร้าย แล้วถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์ล่ะ สีขนแมวเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมและฮอร์โมน ซึ่งอาจมีผลกับนิสัย เช่น งานวิจัยพบว่าแมวส้มเพศผู้มักเป็นมิตรมากกว่า และเจ้าของแมวลายให้คะแนนความผูกพันสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมวแคลิโก ส่วนใหญ่เป็นเพศเมียเพราะมาจากยีนบนโครโมโซม X เลยยิ่งถูกมองว่าพิเศษและมีคุณค่ามากในวัฒนธรรมหลายที่ สรุปแล้ว